thaithai Mouth to Mouth
มาเลยค่ะ ช่วงนี้ของเราแป้งก็จัดให้ไปแล้วนะคะ4 สายแล้วเนาะ4 ผลงานเพลงผ่านกันไปนะคะ เอาเป็นว่ายังไม่พอนะคะ สามารถส่งเสียงส่งแรงเชียร์แรงใจเข้ามาหาแป้งได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยบางทีหลายๆคนจะบอกว่าอุ๊ยอยากจะฟังอีกเพลงนึงอะอะไรเงี้ยก็โทรศัพท์เข้ามาบอกแป้งหน่อยละกันเดี๋ยวแป้งจะได้จัดให้ถูกอกถูกใจนะคะอ่ะช่วงนี้ของเรานะคะ บอกเลยว่าระหว่างที่กำลังรอนะคะพี่ป้าน้าอาทางบ้านอีกสัก 2-3 ท่านในรอบนี้เนี่ยนะคะ ขออนุญาต มาเมาส์กันนิดนึงก่อนละกันนะคะ ช่วงนี้ของเรานะคะ มีข่าวนี้มาฝากกันด้วยนะคะ เป็นข่าวอะไรกันหนอขอดูหน่อยค่ะ5 ซุปตาโตมากับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว โอ้โห ข้อมูลนี้นะคะก็มาจากทางอันดับแซบนั่นเองค่ะ เขาได้รวบรวมนะคะเหล่าบรรดาซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยก็ว่าได้ที่เติบโตมากับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นเองนะคะ หนุ่มคนแรกของเราอุตาละพ่อคุณโตไวเหลือเกินสำหรับน้องนายณภัทรนั่นเองนะคะ เป็นดาราหนุ่มรูปหล่อนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกชายคนเดียวของพี่หมูพิมพกานั่นเอง ซึ่งบอกเลยนะคะว่าโอ้ยทางด้านของคุณแม่หมูเนี่ยเลี้ยงดูน้องนายเป็นอย่างดีนะคะ คอยอบรมสั่งสอนปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับลูกชายคนเดียวนี่นะคะ เรียกว่าเลี้ยงมาเองคนเดียวเลยนะ คือคุณแม่นะตอนนั้นหลายๆคนจะเห็นว่าคุณแม่หมูทำงานหนักมากนะคะ เล่นละครโอ้ยเก็บเงินเก็บทองเลี้ยงลูกนะคะ จนน้องนายเนี่ย โตขึ้นมีชีวิตที่ดีเรียนก็ดีทัศนคติดีนะคะเรื่องการศึกษาชีวิตส่วนตัวเนี่ยโอ้โหบอกว่าดีมากรวมไปถึงคุณแม่หมูเองเนี่ยนะคะเขายังปลูกฝังในเรื่องของพระพุทธศาสนาให้กับลูกชายตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะให้น้องเนี่ยเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีมีจิตใจดีกับคนรอบข้างนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณแม่เองเนี่ยก็ชื่นใจกับสิ่งที่น้องนายได้ทำแล้วก็ทำให้น้องนายนะคะกลายเป็นที่รักมีแฟนคลับติดตามเยอะมากๆถ้าเกิดว่าใครติดตามนะคะ IG ของน้องนายจะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยมักจะมีการถ่ายรูปแซวคุณแม่นะบางทีก็ถ่ายเป็นคลิปบ้างอะไรบ้างนะคะจะเห็นว่าความผูกพันของคู่แม่ลูกคู่นี้เนี่ย คุณแน่นแฟนมากจริงๆนะคะและเห็นบอกว่าคุณแม่หมูเนี่ยหลังๆเนี่ยคือห่วงน้องนายมากนะจ๊ะสาวๆคนไหนนะคะที่อยากจะไปเป็นลูกสะใภ้คุณแม่เนี่ยต้องผ่านด่านคุณแม่ให้ได้ก่อนกันละกันนะคะ นี่อ่ะมาถึงคนต่อไปกันบ้างดีกว่าเนาะ คนนี้ของเราแหม่หลายๆคนเติบโตพร้อมกับเขาหรือเปล่าคะกับคุณเขื่อน K-OTIC นั่นเองนะคะสมัยก่อนเนี่ยนะคือ K-OTIC นี่ถือว่าเป็นวงบอยแบนด์ที่ดังมากนะคะสาวๆนะคะเด็กเล็กเด็กน้อยโอ้ยกรี๊ดละกรี๊ดอีกคุณขาสำหรับคนนี้นะคะคุณเขื่อนนั่นเองเนี่ยเขาก็เติบโตมากับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะซึ่งเลี้ยงน้องเขื่อนน่ะแล้วก็พี่สาวนะคะซึ่งเป็นออทิสติกตั้งแต่เกิดด้วยคุณเขื่อนเองนะคะยืนยันเลยว่าคุณแม่เนี่ย ดูแลเราอย่างดีมากทำให้เราเองนี่มีความสุขมาโดยตลอดนะคะ เขาบอกว่ายังนึกเลยนะว่าคุณแม่เขาเนี่ยต้องมีความสตรองขนาดไหนที่จะพาครอบครัวของเราเนี่ยมาไกลถึงขนาดนี้ แล้วก็ทางด้านน้องเขื่อนเองเนี่ยก็บอกว่าถ้ามีคนมาถามว่ากลัวอะไรในชีวิตมากที่สุดนะ ตอบเลยว่า กลัวที่จะไม่ได้อยู่กับคุณแม่ ซึ่งตอนนี้ทางด้านของน้องเขื่อนเองนะคะ ก็อยู่ต่างประเทศนะ แต่งงานไปแล้วเรียบร้อยนะคะ กับแฟนหนุ่มนั่นเองนะ เขาบอกว่าคิดถึงคุณแม่มากๆนะคะแหมคุณแม่ก็คงต้องแบบปลื้มปริ่มมากๆเลยเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มคุณเขื่อนนี่นะคะที่ ใกล้จะเปิดตัวเองใกล้จะบอกกับสังคมว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นยังไงรักใครชอบใครยังไงนะคะแล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยติดตามเขาขึ้นมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะไงก็ขอบคุณนะภาพประกอบกันด้วยจาก Instagram ของ คุณเขื่อนแล้วก็น้องนายด้วยขอบคุณข้อมูลนะคะแซ่บๆแบบนี้จากอันดับแซ่บนั่นเองนะคะ
thaithai Mouth to Mouth.